มาทุกคนเรามาทายกันดีกว่านะคะ วิ่งเข้าป้ายที่ถูกต้องฟังเสียงก่อนว่ามันคือตัวละครไหนนะคะ
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
ตรารา เรตราตัวนี้แน่นอน ใส่รองเท้าไนกี้ด้วย
Trippi troppi, troppa trippa.
ธุรกิจทอกธุรกิจตัวนี้เพราะพี่เกดจำสองตัวนั้นได้ tung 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 sahur แน่นอน อันนี้ล่ะ
Ballerina cappuccina.
เบเรริน่าคาปูชิ น่าแฟนของ
Mi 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 mi.
tung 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 sahur
Tung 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 sahur.
tung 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 sahur เนี่ย
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
อ่ะบ รื้มรื่นตัวนี้เลย ปรื้มรื่นปัตตบีดิปรื้มรื่นเนี่ยต่อไปต่อไป
Bombardiro crocodilo.
ครอกโค รดีครอกโครไดนี่ครอกโครดีนะครอกโครดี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 ฮึบ
Un fottuto alligatore volante. Cappuccino assassino!
นี่เลยคาปูชิโนแอสซัสซิโนนี่
Scimpanzini bananini!
ชิมเป็น ซีนันบันนันนี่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 
Wa wa! Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
ตัวนี้แน่นอน ตัวนี้แน่นอน เหมือน elephant มีคำว่า elephant
La vacca Saturno Saturnita.
อวราเตาเหมือนวัวเหมือนมีความเสียงแบบวัวพูดวัวพูด
Glorbo. Frutto drillo.
ครอกโครดีครอกโครดีนี่